ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นนะครับ เมื่อลุงสละตำแหน่งแล้วเนี่ยลุงก็จะส่งคนอื่นถึงฝั่งทั้งหมดนะครับ ผมจะพูดในข้อดีส่วนหนึ่งที่เราเพิ่งเห็นกันไปก็คือเป็นหัวหน้าที่ดี
สถานการณ์ทางการเมืองยังคงเป็นประเด็นต้องจับตาและติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดเลยค่ะ ผู้ใช้โซเชียลที่ชื่อปากมอม ได้ออกมาโพสต์คลิปนะคะ พูดถึงลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน พร้อมวิเคราะห์สิ่งที่น่าเสียดายของลุงตู่จะเป็นอะไรไปติดตามกันค่ะ ล่าสุดผู้ใช้โซเชียลที่ชื่อปากมอม ได้ออกมาอัดคลิปพูดถึงลุงตู่โดยบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่จะพูดในสิ่งที่ไม่เคยพูดมาก่อนตลอดเวลา 9 ปี ตนเองจะได้พูดถึงลุงตู่ในแง่ดีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งหนุ่มปากมอมบอกว่าตนเองเป็นแนวก้าวไกล แต่เป็นคนประหลาดที่ไม่เอาก้าวไกล เพราะคิดว่ามาตรฐานตนเองสูงกว่า ในตลอดระยะเวลา 9 ปีที่ผ่านมา ถ้ามีโอกาสด่าลุงตนเองด่าตลอด ทุกสื่อทุกโซเชียล ตนเองแสดงความเห็นโจมตีลุงตลอด ก่อนที่จะออกตำแหน่ง เราได้เห็นว่ามีลูกน้องที่มีความผูกพันและรักลุงมากแค่ไหน ซึ่งตนเองจะพูดในข้อดีส่วนหนึ่งที่เราเพิ่งเห็นกันไปคือเป็นหัวหน้าที่ดี ในความเป็นจริงแล้วเราได้เห็นว่าลุงสละตำแหน่ง ลุงก็จะส่งคนอื่นถึงฝั่งทั้งหมด ส่งลูกน้องให้มีตำแหน่งไปได้ดีกันทั้งหมด สิ่งที่น่าเสียดายที่ผ่านมาก็คือตลอด 4 ปี การปรับตัวเป็นนักการเมืองทำไม่สำเร็จ เพิ่งจะเริ่มเห็นเขาลางสำเร็จได้เมื่อเดือนกุมภามีนาก่อนเลือกตั้งนี่เอง
คลิปนี้ผมจะพูดในสิ่งที่ผมไม่เคยพูดมาเลย ตลอดเวลาประมาณ 9 ปีที่ผ่านมา ผมจะพูดถึงลุงตู่ในแง่ดี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมเป็นแนวก้าวไกล แต่ผมเป็นคนประหลาดที่ผมก็ไม่เอาก้าวไกล เพราะผมคิดว่าตัวผมเองผมอาจจะมโนก็ได้นะว่ามาตรฐานผมสูงกว่า ในตลอดระยะเวลา 9 ปีที่ผ่านมา ถ้ามีโอกาสด่าลุงผมด่าตลอด ทุกสื่อทุกโซเชียลนะครับ ผมแสดงความเห็นโจมตีลุงตลอด ก่อนที่จะออกจากตำแหน่งเนี่ย เราได้เห็นว่ามีลูกน้องที่มีความผูกพันและรักลุงมากแค่ไหน ผมจะพูดในข้อดีส่วนหนึ่งที่เราเพิ่งเห็นกันไปก็คือเป็นหัวหน้าที่ดีในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นนะครับ เมื่อลุงสละตำแหน่งแล้วเนี่ยลุงก็จะส่งคนอื่นถึงฝั่งทั้งหมดนะครับ แล้วก็ให้คือส่งลูกน้องให้ไปมีตำแหน่งให้ไปได้ดีกันทั้งหมดนะครับ สิ่งที่น่าเสียดายที่ผ่านมาก็คือตลอด 4 ปีการปรับตัวเป็นนักการเมืองเนี่ยทำไม่สำเร็จครับ เพิ่งจะเริ่มเห็นเค้าลางสำเร็จได้ก็เมื่อ กุมภามีนาก่อนเลือกตั้งนี้เอง
โดยหนุ่มปากมอมยังบอกอีกว่าการแสดงตัวตนและการให้คนอื่นเข้าถึงเป็นเรื่องปกติ แล้วตัวเองก็ยังสามารถแสดงตัวตนได้ ความดุดันก้าวร้าวถามว่าในการเมืองไทยเคยมีไหม ก็มีคุณสมัครสุนทรเวชก็เข้าถึงได้ แต่ที่ต่างกันก็คือลุงทำตัวอยู่บนหอคอยงาช้าง มันเป็นอะไรที่คนเข้าถึงไม่ได้ เพราะฉะนั้นมาทำในช่วงก่อนการเลือกตั้งมันไม่ work แล้ว มันมีพื้นที่น้อย บางคนไม่สนใจเพราะการเลือกตั้งคนหวังในสิ่งที่หมายมั่นปั้นมือไว้ ประชาชนเล็งไว้แล้วว่าจะเลือกพรรคไหนก็จะไม่มาดู แต่ตนเองดูทุกฝั่งทุกฝ่าย พูดได้ว่าน่าเสียดาย ก็เป็นบริบทหนึ่ง ไม่ใช่นักการเมืองแต่เป็นแนวผู้นำจากราชการประจำ ต่างกับลุงป้อม เพราะลุงป้อมเป็นแนวนักการเมืองจ๋า 100% จะหาใครรักจริงมันน้อย เรื่องการเมืองเป็นเรื่องที่ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร มันไม่มีใครสู่ฮกแล้วรักกันจริงหรอก
การแสดงตัวตนและการให้คนอื่นเข้าถึงเป็นเรื่องปกติ และตัวเองก็ยังสามารถแสดงตัวตนได้นะ การแสดงตัวตน ความ ดุดันก้าวร้าวบ้าง ถามว่าในการเมืองไทยเคยมีไหมมีครับ คุณสมัครสุนทรเวชก็เข้าถึงได้ แต่ที่ต่างกันก็คือลุงทำตัวอยู่บนหอคอยงาช้าง ซึ่ง มันเป็นอะไรที่คนเข้าถึงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาทำในช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ work แล้ว มันมีพื้นที่น้อย บางคนก็ไม่สนใจ เพราะว่าเลือกตั้งเนี่ยเขาก็ต้องสนใจในสิ่งที่เขาหมายมั่นปั้นมือไว้ ประชาชนก็เล็งไว้แล้วว่าจะเลือกพรรคไหน ก็จะไม่ไปมาดูนะ ผมดูทุกอย่างดูทุกฝ่าย ถึงพูดได้ว่าน่าเสียดาย ก็เป็นบริบทหนึ่งของไม่ใช่นักการเมือง แต่ว่าเป็น แนวผู้นำจากราชการประจำ ก็ ถ้าจะอ้างอิงก็จะต่างกับลุงป้อมนะ คือลุงป้อมเนี่ย เป็นแนวนักการเมืองจ๋า 1,000,000% เลย จะหาใครรักจริงอะมันน้อย เรื่องการเมืองมันเป็นเรื่องที่ ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร มันไม่มีใครสู้ฮกแล้วรักกันจริงหรอก
ถ้าหากว่าใครที่ติดตามกันมาตลอดก็จะทราบนะคะว่าหนุ่มปากมอมเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหวแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอยู่บ่อยครั้ง อย่างกรณีล่าสุดนี้ค่ะ หนุ่มปากมอมก็ได้มีการวิเคราะห์นะคะ ถึงเกมการเมืองของลุงตู่ โดยบอกว่าโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้ง แม้ว่าจะมีทรงของนักการเมืองออกมาให้ได้เห็น แต่ก็ไม่ทันแล้วค่ะ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือลุงตู่เป็นผู้นำที่น่ารักที่ลูกน้องให้ความเคารพและรักอย่างจริงใจ
เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณในทุกๆวันกับ Top Exclusive พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้ แบบรายปีจาก 1,800 บาท เหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้โทร 02 114 6777 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง